สวัสดีครับ อ่านพระคำจบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 16 มีนาคม พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 29 และมาระโกบทที่ 14 ข้อ 54 ถึง 72 ให้เราเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 พรของการเชื่อฟังถ้าท่านตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านไว้ให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลกพรเหล่านี้จะลงมาเหนือท่านและตามท่านทันท่านฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านท่านจะรับพระพรในเมืองท่านจะรับพระพรในทุ่งนาพงพันธุ์ของตัวท่านเองผลแห่งพืชผลของท่านและพันธุ์แห่งสัตว์ของท่านจะรับพระพรคือลูกอ่อนของลูกโคของท่านลูกอ่อนของฝูงแพะแกะของท่านจาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะรับพระพรท่านจะรับพระพรเมื่อท่านเข้ามาและท่านจะรับพระพรเมื่อท่านออกไปพระยาเวห์จะทรงทำให้ศัตรูลุกขึ้นต่อสู้ท่านพ่ายแพ้แก่ท่านจะออกมาสู้ท่านทางเดียวและหนีท่านไปเจ็ดทางพระยาเวห์จะทรงบัญชาพระพรให้แก่ทางของท่านและทุกสิ่งที่มือท่านทำและพระองค์จะทรงอวยพรท่านในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านยาเวห์จะทรงตั้งท่านให้เป็นชนชาติบริสุทธิ์แด่พระองค์ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณแก่ท่านแล้วถ้าท่านรักษาพระบัญญัติคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและดำเนินในพระมรรคาของพระองค์ชนชาติทั้งหลายในโลกจะเห็นว่าเขาเรียกท่านตามพระนามพระยาเวห์และเขาทั้งหลายจะเกรงกลัวท่านยาเวห์จะทรงทำให้ท่านอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพงพันธุ์ของตัวท่านเองพงพันธุ์ของสัตว์ของท่านและผลแห่งพื้นดินของท่านในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของท่านว่าประทานแก่ท่านพระยาเวห์จะทรงเปิดคลังฟ้าสวรรค์อันดีของพระองค์ผ่านฝนแผ่นดินของท่านตามฤดูกาลและทรงอวยพรแก่งานแห่งมือของท่านท่านจะให้หลายประชาชาติขอยืมแต่ท่านจะไม่ขอยืมท่านทั้งหลายเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้และระวังที่จะทำตามพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ให้ต่ำลงถ้าท่านไม่หันเหไปทางขวาหรือทางซ้ายจากบรรดาถ้อยคำซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ไปติดตามปรนนิบัติพระอื่นตักเตือนเรื่องการไม่เชื่อฟังถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและไม่ระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้คำสาปแช่งทั้งหมดเหล่านี้จะลงมาเหนือท่านและตามท่านทันจะถูกสาปแช่งในเมืองท่านจะถูกสาปแช่งในทุ่งนากาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะถูกสาปแช่งท่านของตัวท่านเองจะถูกสาปแช่งรวมทั้งผลแห่งพืชดินของท่านอ่อนของฝูงโคของท่านลูกอ่อนของฝูงแพะแกะของท่านจะถูกสาปแช่งถูกสาปแช่งเมื่อท่านเข้ามาท่านจะถูกสาปแช่งเมื่อท่านออกไปยาเวห์จะทรงสาปแช่งวุ่นวายและตำหนิมายังกิจการทั้งสิ้นในมือที่ท่านทำจงทำท่านถูกทำลายและพินาศอย่างรวดเร็วเนื่องด้วยความชั่วซึ่งท่านได้ทำเพราะท่านได้ทอดทิ้งเสียพระยาเวห์ทรงบันดาลให้โรคร้ายติดพันท่านจนพระองค์ทรงเผาผลาญท่านให้สิ้นเสียจากแผ่นดินซึ่งท่านเข้ายึดครองนั้นยาเวห์จะทรงเฆี่ยนท่านด้วยซูบผอมและด้วยไข้การอักเสบความร้อนอย่างรุนแรงด้วยดาบด้วยแผลพุพองด้วยเชื้อราสิ่งเหล่านี้จะติดตามท่านจนท่านพินาศฟ้า และฟ้าสวรรค์ซึ่งอยู่เหนือศีรษะของท่านจะเป็นทองเหลืองและแผ่นดินซึ่งใต้ท่านจะเป็นเหล็กยาเวห์จะทรงบันดาลให้ฝนในแผ่นดินของท่านเป็นฝุ่นและละอองลงมาจากท้องฟ้าอยู่เหนือท่านจนกว่าท่านจะถูกทำลายพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านพ่ายแพ้ต่อศัตรูของท่านจะออกไปต่อสู้พวกเขาทางเดียวจะหนีเขาเจ็ดทางและท่านจะเป็นที่น่าสยดสยองแก่ราชอาณาจักรสิ้นทั่วโลกซากศพของท่านจะเป็นอาหารของบรรดานกในอากาศและสัตว์ป่าในโลกและไม่มีผู้ใดขับไล่ฝูงสัตว์เหล่านี้ไปได้พระยาเวห์จะทรงเฆี่ยนท่านฝีอียิปต์ด้วยแผลร้ายด้วยโรคกลากด้วยโรคคันซึ่งรักษาไม่ได้พระยาเวห์จะทรงเฆี่ยนท่านด้วยความวิกลจริตตาบอดและทำให้จิตใจยุ่งเหยิงคลำไปในเวลาเที่ยงเหมือนคนตาบอดคลำในความมืดและท่านจะไม่มีความเจริญในทางของท่านจะถูกบีบบังคับและถูกปล้นอยู่เสมอจะไม่มีใครช่วยท่านเลยจะมั่นหญิงไว้คนหนึ่งเป็นภรรยาและชายคนอื่นจะเข้าไปนอนกับนางท่านจะสร้างบ้านแต่ไม่ได้อาศัยอยู่ในนั้นท่านจะปลูกสวนองุ่นแต่ท่านจะไม่ได้เก็บผลฆ่าโคของท่านต่อหน้าต่อตาท่านท่านจะไม่ได้รับประทานเนื้อโคนั้นมาแย่งชิงลาไปต่อหน้าต่อตาและเขาจะไม่เอามันกลับมาให้ท่านฝูงแพะแกะของท่านจะถูกเอาไปให้ศัตรูของท่านและจะไม่มีใครช่วยท่านเลยบุตรชายและบุตรสาวของท่านแก่ชนชาติอื่นตาของท่านจะมองดูและหม่นหมองด้วยความอาลัยอาวรณ์ตลอดเวลามือของท่านก็ไร้เรี่ยวแรงชาติที่ท่านไม่เคยรู้จักมาก่อนจะมารับประทานพืชผลแห่งพื้นดินของท่านและกินผลงานของท่านเขาจะบีบบังคับและเหยียบย่ำท่านเสมอดังนั้นภาพที่ท่านเห็นจึงทำให้ท่านบ้าคลั่งไปพระยาเวห์ทรงเฆี่ยนท่านด้วยฝีร้ายที่หัวเข่าและที่ขาซึ่งท่านจะรักษาให้หายไม่ได้ตั้งแต่ฝ่าเท้าจนถึงกระหม่อมของท่านพระยาเวห์จะทรงท่านกษัตริย์ผู้ที่ท่านตั้งไว้เหนือท่านนั้นไปยังชนชาติซึ่งท่านและบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จักมาก่อนณที่นั่นปฏิบัติพระอื่นที่ทำด้วยไม้และหินเป็นที่น่ากลัวเป็นภาษิตเป็นที่โจทย์ขันในท่ามกลางชนชาติทั้งหลายที่พระยาเวห์ทรงพาท่านไปนั้นหว่านเมล็ดพืชมากมายไว้ในนาและเก็บผลเข้ามาแต่น้อยเพราะตั๊กแตนปาทังก้าจะกัดกินเสียปลูกและแต่งต้นองุ่นและท่านจะไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นหรือเก็บผลเข้ามาเพราะตัวหนอนจะกัดกินมันเสียมีต้นมะกอกอยู่ทั่วอาณาเขตของท่านแต่ท่านจะไม่ได้น้ำมันมาชโลมตัวเพราะว่าผลมะกอกของท่านจะร่วงหล่นเสียท่านจะมีบุตรสาวและบุตรชายแต่ไม่ได้เป็นของท่านเพราะเขาจะตกไปเป็นเชลยต้นไม้ทั้งหลายของท่านและผลจากพื้นดินของท่านนั้นตั๊กแตนจะกินเสียแสงดาวซึ่งอยู่ท่ามกลางท่านจะสูงขึ้น ทุกทุกทีและท่านจะต่ำลงทุกทุกทีจะให้ท่านทั้งหลายยืมและท่านจะไม่ให้เขายืมเขาจะเป็นหัวและท่านจะเป็นหางคำสาปแช่งทั้งหมดนี้จะลงมาเหนือท่านไล่ตามท่านและตามท่านทันจนกว่าท่านจะถูกทำลายเพราะว่าท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่จะรักษาพระบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านในวันนี้วันนี้จะเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์เหนือท่านและเหนือลูกหลานของท่านเป็นนิจเพราะท่านไม่ได้ปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยความยินดีและใจชื่นชมเพราะเหตุมีสิ่งสารพัดบริบูรณ์เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องปรนนิบัติศัตรูของท่านซึ่งพระยาเวห์จะทรงใช้มาต่อสู้ท่านด้วยความหิวและกระหายเปลือยกายและขัดสนทุกอย่างและพระองค์จะทรงวางแอกเหล็กบนคอของท่านจนกว่าพระองค์จะทรงทำลายท่านเสียสิ้นพระยาเวห์จะทรงนำประชาชาติหนึ่งมาต่อสู้กับท่านจากทางไกลและจากที่สุดปลายแผ่นดินโลกเร็วเหมือนนกอินทรีบินมาเป็นประชาชาติที่ท่านไม่รู้จักภาษาของเขาเป็นประชาชาติที่มีหน้าตาดุคือผู้ซึ่งไม่เคารพผู้อาวุโสและไม่พอใจคนหนุ่มสาวท่านจะรับประทานลูกสัตว์ของท่านพืชผลจากดินของท่านท่านถูกทำลายทั้งเขาจะไม่เหลือข้าวเหล้าองุ่นใหม่หรือน้ำมันหรือลูกกบหรือลูกแกะอ่อนไว้ให้ท่านจนกว่าเขาจะทำให้ท่านพินาศล้อมท่านไว้ทุกเมืองจนกำแพงสูงและเข้มแข็งที่ท่านวางใจนั้นพังทลายลงทั่วแผ่นดินของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านต้องรับประทานแห่งร่างกายของท่านคือเนื้อบุตรชายและบุตรสาวของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านในการล้อมและในความทุกข์ยากลำบากซึ่งศัตรูของท่านจะมาทำให้ท่านทั้งหลายทุกข์ลำบากนั้นผู้ชายสำรวยและสำอางเหลือเกินในหมู่ผู้ท่านมีตาที่ประสงค์ร้ายต่อพี่น้องของตนต่อภรรยาที่อยู่ในอ้อมอกของตนและต่อลูกๆที่เหลืออยู่กับตนเขาจะไม่ยอมให้ใครได้เนื้อลูกของตนซึ่งกำลังกินอยู่ก็ไม่มีอะไรเหลือให้เขาอีกแล้วในการล้อมและในความทุกข์ยากซึ่งศัตรูของท่านทำให้ท่านทุกข์ยากลำบากทุกเมืองสำรวยและสำอางในหมู่ผู้ท่านซึ่งไม่เคยย่างเท้าลงดินคนสำอางและสำรวยอย่างนั้นจะมีประสงค์ร้ายต่อสามีในอ้อมอกของเธอและต่อบุตรชายและบุตรสาวของเธอและ นกซึ่งเพิ่งออกมาจากหว่างขาของเธอและลูกแดงที่เพิ่งคลอดเพราะเธอจะแอบกินเป็นอาหารเพราะขัดสนทุกอย่างในการถูกล้อมและในความทุกข์ลำบากซึ่งศัตรูของท่านมาทำให้ท่านลำบากทุกเมือง ถ้าท่านทั้งหลายไม่ระวังที่จะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัติซึ่งเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เกรงพระนามอันทรงเกียรติและน่าเกรงขามนี้คือพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระยาเวห์จะทรงนำมาสู่ท่านและลูกหลานของท่านซึ่งความทุกข์ใจอย่างผิดธรรมดาความทุกข์ใจร้ายแรงและเนิ่นนานและความเจ็บป่วยต่างๆที่ร้ายแรงและเรื้อรังทรงนำโรคทั้งหลายแห่งอียิปต์ซึ่งท่านกลัวนั้นมาสู่ท่านอีกพันท่านอยู่โรคทุกอย่างและความทุกข์ใจทุกอย่างซึ่งไม่ได้ระบุไว้ในหนังสือแห่งธรรมบัญญัตินี้พระยาเวห์จะทรงนำมายังท่านท่านจะถูกทำลายแม้ว่าพวกท่านมีมากมายอย่างดวงดาวในท้องฟ้านั้นท่านก็จะเหลือแต่จำนวนน้อยเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทรงทำดีต่อท่านและทรงอวยพรท่าน อวยพรให้ท่านทวีมากขึ้นนั้นพระองค์ก็จะพอพระทัยที่จะทรงทำให้ท่านพินาศและทรงทำลายท่านเช่นเดียวกันท่านจะถูกตัดถอนออกไปเสียจากแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้นและพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านทั้งหลายกระจัดกระจายไปท่ามกลางชนชาติทั้งหลายตั้งแต่ที่สุดปลายโลกข้างหนึ่งถึงข้างโน้นณที่นั่นท่านจะปรนนิบัติพระอื่นๆซึ่งท่านและบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จักซึ่งไม้และหินถ้าท่านอยู่ท่ามกลางประชาชาติต่างๆนั้นจะไม่พบความสบายเลยส้นเท้าของท่านจะไม่มีที่หยุดพักเพราะพระยาเวห์จะทรงประทานให้ท่านมีจิตใจที่หวาดหวั่นมีตาที่มืดมัวลงและมีชีวิตที่ค่อยๆวอด ชีวิตของท่านก็จะถูกแขวนอยู่ในความสงสัยต่อหน้าท่าน ท่านจะครั่นคร้ามอยู่ทั้งกลางคืนและกลางวัน ไม่มีความแน่ใจในชีวิตของท่านเลย ในเวลาเช้าท่านจะกล่าวว่าถ้าเป็นเวลาเย็นก็ดี และในเวลาเย็นท่านก็จะกล่าวว่าถ้าเป็นเวลาเช้าก็จะดี เพราะความครั่นคร้ามที่ท่านมีอยู่นั้นก็สิ่งที่ตาท่านจะเห็น พระยาเวห์จะนำท่านกลับมาทางเรือคืออียิปต์เดินทางซึ่งข้าพเจ้ากล่าวได้ว่าท่านจะไม่พบเห็นอีกเลย ณ ที่นั่นท่านจะต้องมอบตัวขายให้ศัตรูเป็นชายและทาสหญิง แต่จะไม่มีผู้ใดซื้อท่าน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 29 ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำในพันธสัญญาซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสให้ทำกับคนอิสราเอลในแผ่นดินโมอับ นอกเหนือพันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรง กับเขาที่โฮเรบ พันธสัญญา ใหม่ในโมอับ โมเสสเรียกบรรดาคนอิสราเอลมาและกล่าวแก่เขาว่าท่านทั้งหลายได้เห็นทุกสิ่งกับในตาของท่านซึ่งพระยาเวห์ทรงทำในแผ่นดินอียิปต์ต่อฟาโรห์และต่อข้าราชบริพารของท่านและต่อประเทศของท่านทั้งสิ้น ทั้งการทดลองใหญ่ซึ่งในตาของท่านได้เห็น ทั้งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่เหล่านั้น ถึงวันนี้พระยาเวห์ไม่ได้ประทานจิตใจที่เข้าใจ ตาที่มองเห็นและหูที่ได้ยินแก่ท่าน เราได้นำพวกเจ้าออกจากถิ่นทุรกันดาร 40 ปี เสื้อผ้าของเจ้าไม่ได้ขาดวิ่นไปจากเจ้า และรองเท้าไม่ได้ขาดหลุดไปจากเท้าของเจ้า เจ้าทั้งหลายไม่ได้รับประทานขนมปัง เจ้าไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นหรือสุรา เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราเป็นพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เมื่อท่านมาถึงที่นี้ สิโหนกษัตริย์แห่งเอชโบน และโอกกษัตริย์แห่งบาชานออกมาทำสงครามกับพวกเรา แต่ก็ได้ทำให้เขาพ่ายแพ้ไป ของเขาและมอบให้เป็นมรดกแก่คนเผ่ารูเบนคนกาดและคนครึ่งเผ่ามนัสเส ฉะนั้นจงระวังที่จะทำตามถ้อยคำแห่งพันธสัญญานี้เพื่อท่านทั้งหลายจะจำเริญในกิจการซึ่งท่านทำในวันนี้ท่านทั้งหลายทุกคนยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านคือบรรดาหัวหน้าเผ่าผู้ใหญ่ของท่านเจ้าหน้าที่ของท่านและบรรดาผู้ชายของอิสราเอลเด็กๆของท่านภรรยาของท่านและคนต่างด้าวที่อยู่ในค่ายของท่านทั้งคนที่ตัดฟืนให้ท่านและคนที่ตักน้ำให้ท่านเพื่อท่านจะได้เข้ามาในพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านในคำปฏิญาณของพระองค์ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงทำกับท่านในวันนี้พระองค์จะทรงแต่งตั้งท่านทั้งหลายในวันนี้ให้เป็นประชากรของพระองค์และเพื่อพระองค์จะเป็นพระเจ้าของท่านดังที่พระองค์ทรงสัญญากับท่านนั้นและดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษของท่านคืออับราฮัมอิสอัคและยาโคบข้าพเจ้าไม่ได้ทำพันธสัญญาและคำปฏิญาณนี้กับท่านเท่านั้นกับผู้ที่ยืนอยู่กับเราทั้งหลายที่นี้ในวันนี้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของเราและกับผู้ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่กับเราในวันนี้ท่านทราบอยู่แล้วว่าเราอาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์อย่างไรและเราได้ผ่านประชาชาติซึ่งพวกท่านผ่านพ้นอย่างไร ท่านจะได้เห็นสิ่งน่าอิสเอียนของพวกเขาแล้วคือเห็นรูปเคารพที่ทำด้วยไม้ด้วยหินและด้วยเงินและทองซึ่งอยู่ท่ามกลางเขาจงระวังให้ดีเกรงว่าจะมีชายหรือหญิงคนใดหรือตระกูลใดหรือเผ่าใดซึ่งจิตใจของเขาหันจากพระยาเวห์พระเจ้าของเราในวันนี้ไปปฏิบัติบรรดาพระของประชาชาติเหล่านั้น ท่ามกลางท่านจะมีรากซึ่งเกิดเป็นพืชเป็นพิษและบอระเพ็ดเมื่อมีคนนั้นได้ยินถ้อยคำของคำปริยานนี้จะนึกอวยพรตัวเองในใจว่าแม้ข้าพเจ้าเดินด้วยความดื้อดึงตามใจข้าข้าก็จะเป็นสุขความคิดเช่นนี้ก็นำการกวาดทำลายทั้งผลที่ลุ่มและที่แล้งพระยาเวห์จะไม่ทรงให้อภัยแก่คนนั้นแต่จะพระพิโรธของพระยาเวห์และความหวงแหนของพระองค์จะทรงพุ่งขึ้นต่อชายคนนั้นและคำสาปแช่งซึ่งเขียนไว้ในหนังสือแห่งธรรมบัญญัตินี้จะตกเหนือเขาและพระยาเวห์จะทรงลบชื่อเขาเสียจากใต้ฟ้าและพระยาเวห์จะทรงแยกเขาออกจากเผ่าคนอิสราเอลทั้งปวงที่ประสบหายนะตามคำสาปแช่งทั้งสิ้นแห่งพันธสัญญาซึ่งจารึกไว้ในหนังสือแห่งพระบัญญัตินี้และคนชั่วต่อมาคือลูกหลานของพวกเขาซึ่งเกิดมาภายหลังท่านและคนต่างชาติซึ่งมาจากแผ่นดินที่อยู่ห่างไกลจะออกปากเมื่อเขาเห็นความทุกข์ใจของแผ่นดินนั้นและโรคภัยซึ่งพระยาเวห์ทรงบันดาลให้เป็นคือแผ่นดินทั้งหมดเป็นกำมะถันและเป็นเกลือเพราะถูกเผาไฟไม่มีใครปลูกหว่านและไม่มีอะไรงอกขึ้นเป็นที่ซึ่งหญ้าไม่งอกเป็นการที่ถูกคว่ำอย่างโสโดมและโกโมราอัมมาและเซโบยิมซึ่งพระยาเวห์ทรงคว่ำด้วยความกริ้วและพิโรธและประชาชาติทั้งปวงจะกล่าวว่าทำไมพระยาเวห์ทรงทำเช่นนี้แก่แผ่นดินนี้พระพิโรธมากมายเช่นนี้หมายความว่าอะไรและคนจะพูดกันว่าเพราะเขาทอดทิ้งพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาซึ่งพระองค์ทรงทำไว้กับเขาเมื่อพระองค์ทรงพาออกจากแผ่นดินอียิปต์แล้วไปปฏิบัตินมัสการพระอื่นซึ่งเป็นพระซึ่งเขาไม่รู้จักซึ่งและซึ่งพระองค์ไม่ได้ประทานแก่เขาเพราะฉะนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่อแผ่นดินนี้นำคำสาปแช่งซึ่งจารึกไว้ในหนังสือนี้มาถึงและพระยาเวห์จึงทรงถอนรากพวกเขาเสียจากแผ่นดินด้วยความกริ้วและพระพิโรธอันแรงกล้าและทรงทิ้งเขาในอีกแผ่นดินหนึ่งดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลายแต่สิ่งที่ทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลายและของลูกหลานของเราเป็นนิจเพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของพระธรรมบัญญัตินี้ พันธสัญญาใหม่มาระโกบทที่14ข้อที่54ถึง72แต่เราจะอ่านข้อ53ด้วยนะครับเยซูถูกสอบถูกปรักปรำ ที่ศาสนสภาพวกเขานำพระเยซูไปยัง หัวหน้ามหาปุโรหิตฝ่ายมหาปุโรหิตทั้งปวงผู้ผู้ใหญ่และอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติก็ชุมนุมร่วมกันแล้วเปโตรได้ติดตามพระองค์ไปอยู่ห่างๆไปอยู่ในลานบ้านของหัวหน้ามหาปุโรหิตเขานั่งผิงไฟร่วมกับเจ้าหน้าที่ผู้มหาปุโรหิตและสมาชิกทั้งหมดในศาสนสภาพยายามหาพยานปรักปรำพระเยซู เพื่อทำให้พระองค์ได้รับโทษถึงตายแต่ไม่สามารถหาพยานได้มีคนจำนวนมากที่เป็นพยานเท็จต่อต้านพระองค์แต่คำยืนยันของพวกเขาไม่ตรงกันมีบางคนยืนขึ้นเป็นพยานเท็จต่อต้านพระองค์ว่าพวกเราได้ยินเขาพูดว่าเราจะทำลายพระวิหารที่สร้างด้วยมือมนุษย์นี้ลงและใน3วันเราจะสร้างอีกวิหารหนึ่งขึ้นโดยไม่ใช้มือมนุษย์เลยแม้กระนั้นคำยืนยันของพวกเขาก็ยังไม่ตรงกัน หัวหน้ามหาปุโรหิตยืนขึ้นต่อหน้าพวกเขาและ ข้อ 60 หัวหน้ามหาปุโรหิตยืนขึ้นต่อหน้าเขาเหล่านั้นและถามพระเยซูว่าท่านไม่ตอบอะไรหรือท่านจะว่าอย่างไรกับคำให้การที่กล่าวหาท่านมานี้แต่พระองค์นิ่งเงียบไม่ตอบหัวหน้ามหาปุโรหิตจึงถามพระองค์อีกว่าท่านเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระองค์ได้รับการสรรเสริญหรือพระเยซูกล่าวว่าเราเป็นและพวกท่านจะเห็นบุตรมนุษย์นั่งอยู่ณเบื้องขวาขององค์ผู้มีอานุภาพและมาพร้อมเมฆแห่งสวรรค์ หัวหน้ามหาปุโรหิตก็ฉีกเสื้อตัวในของตนจนขาดและกล่าวว่าพวกเราจำเป็นต้องมีพยานอะไรมากกว่านี้พวกท่านก็ได้ยินคำหมิ่นประมาทพระเจ้าแล้วพวกท่านเห็นว่าอย่างไร แล้วเขาทุกคนก็กล่าวโทษพระองค์ให้รับโทษถึงตายบางคนก็ถ่มน้ำลายใส่พระองค์ โพกผ้าปิดตาตบตีและพูดกับพระองค์ว่าพยากรณ์สิ พวกเจ้าหน้าที่ก็ตบพระองค์ด้วยเปโตรปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระเยซู ขณะที่เปโตรอยู่เบื้องล่างที่ลานบ้านหญิงรับใช้คนหนึ่งของหัวหน้ามหาปุโรหิตเดินมานางเห็นเปโตรกำลังผิงไฟอยู่ก็มองดูเขาและพูดว่าท่านก็ด้วยท่านอยู่กับเยซูชาวนาซาเรตแต่เขาปฏิเสธว่าเราไม่รู้และไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดเรื่องอะไรและเปโตรก็เดินออกไปจากลานบ้านเมื่อสาวใช้คนนั้นเห็นเขาท่านกับพวกที่ยืนอยู่อีกว่าชายคนนี้เป็นพวกเดียวกับเขาแต่เปโตรก็ปฏิเสธอีกและต่อมาไม่นานพวกที่ยืนอยู่จึงพูดกับเปโตรอีกว่าใช่แน่แล้วท่านเป็นพวกเดียวกันกับพวกเขาเพราะเป็นชาวกาลิลีแต่เปโตรก็สถบสาบานอย่างจริงจังว่าเราไม่รู้จักชายผู้ที่ท่านพูดถึงนี้ ทันใดนั้น ไก่ก็ขันเป็นครั้งที่สองและเปโตรนึกถึงคำซึ่งพระเยซูได้กล่าวกับเขาไว้ก่อนว่า ก่อนไก่จะขันสองครั้งเจ้าจะปฏิเสธสามครั้งว่าเจ้าไม่รู้จักเรา เปโตรจึงร้องไห้ การอ่านพระคัมภีร์ ใน1ปีกับจอห์นประจำวันที่ 16 มีนาขอพระเจ้าอวยพรครับ